โดยทางนายเตชพล ทิตยารักษ์นะคะรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เพิ่นได้เป็นประธานในพิธีมอบพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าพระราชทาน ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิติมศักดิ์และก็องค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ที่ทรงพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าของมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนนะคะอยู่ที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริมูลนิธิชัยพัฒนา แก่เกษตรกรและกราษฎรผู้ประสบภัยในพื้นที่ของอำเภอสำโรงทาบอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์โดยเวลาเก้านาฬิกานะคะพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าจำนวน หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า ตันนะคะแก่เกษตรกร สิบแปด ไร่อยู่ที่บ้านหนองไผ่ล้อม จัดอยู่หอประชุมโรงเรียนบ้านหนองแหลงนะคะหมู่สองตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ที่ประสบปัญหาเรื่องของอุทกภัยจากพายุโนรูในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เฮ็ดให้ผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่จากนั้นค่ะเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็ได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าจำนวน สองหมื่นสองร้อยสามสิบห้า ตัน แก่เกษตรกรจำนวน สองร้อยสิบ ไร่ ในตำบลระแงงอยู่ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านยางเตี้ยอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ซึ่งกับประสบเรื่องของอุทกภัยในห่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้ำท่วมเป็นวงกว้างก็เฮ็ดให้ผลผลิตทางการเกษตรนะคะได้รับความเสียหายเป็นพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ไร่นั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพิ่นก็มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะเพื่อสำรองพันธุ์ข้าวไว้พระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยและปีต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดตั้งพัฒนาพันธุ์ข้าวพืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์ขึ้นเพื่อผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานซึ่งปัจจุบันก็มีชุมชนที่เขาร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าพระราชทานในสามจังหวัดค่ะนั่นก็คือจังหวัดสุรินทร์มีกลุ่มเกษตรกรสิบเอ็ดกลุ่มในหกอำเภออำเภอเมืองอำเภอจอมพระอำเภอศรีขอรภูมิอำเภอชุมพลบุรีอำเภอสำโรงทาบและอำเภอสังขละบุรีส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็มีกลุ่มเกษตรกรในอำเภอลำปลายมาศจำนวนหนึ่งกลุ่มและจังหวัดศรีสะเกษมีเกษตรกรในอำเภอราศีสไลจำนวนหนึ่งไร่ทั้งนี้นะคะชุมชนที่เขาร่วมโครงการผลิตเมล็ดข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนของมูลนิธิชัยพัฒนาทุกกลุ่ม จะต้องจัดตั้งคณะกรรมการบริหารงานภายในกลุ่มค่ะ เพื่อเป็นการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มให้มีประสิทธิภาพหลายที่สุด มีคณะกรรมการควบคุมคุณภาพเมล็ดข้าวดูแลตั้งแต่เตรียมแปลงนาจนถึงการเก็บเกี่ยว ซึ่งทางด้านของมูลนิธิชัยพัฒนาจะมีการตรวจแปลงนาและตรวจสอบพันธุ์ข้าวโดยมีกรรมการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ของศูนย์พัฒนาพันธุ์ที่ พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ประธานกลุ่ม สมาชิกกลุ่ม และเจ้าของแปลงนารวมกันตรวจสอบ ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า คุณภาพดีของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรที่ประสบอุทกภัย ในฤดูกาลปลูกข้าวที่ผ่านมาเพื่อเป็นการฟื้นฟูให้ก้าวเดินต่อไปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวอันเป็นมงคลค่ะ